สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผู้อ่านมีเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ที่ท่านเล่าเกี่ยวกับผีวัดลาวทอง มาเล่าให้ฟังค่ะ เรื่อง ผีวัดลาวทอง สำหรับผีพระวัดลาวทอง อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี วัดลาวทองนี้มีประวัติความเป็นมายังไง อาตมาไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่ามีปรากฏการณ์ครั้งหนึ่ง เคยไปเทศน์ที่จังหวัดสุพรรณบุรี แล้วมีโอกาสไปพักที่วัดลาวทอง 2-3 คืน คราวนั้นปรากฏว่าเขามีงานที่วัดโพพยา เขามีงานกันที่นู่น พระในวัดแกก็ไปเที่ยวหมด แกเห็นพวกเราจรไปนี่ แกเลยบอกว่ามาก็ดีแล้วล่ะครับ แหมดีอกดีใจ เพราะแกเป็นพระหนุ่มๆทั้งนั้น พระหนุ่มๆนี่ ตุ่มที่ไหนไม่ได้ ไปเที่ยวที่นั่น ก็อยากจะเที่ยว ความจริงจะไปดูมหรสพ แกคงไม่อยากดูหรอกลิเก หรือละคร ไอ้ตัวที่รำอยู่บนเวทีนั่น แกก็ไม่อยากมอง แกคงอยากมองตัวนางที่ไปชมนาฏศิลป์ต่างๆ เพราะเป็นธรรมดาของพระหนุ่ม ความจริง พระหนุ่มกับคนหนุ่มก็คนเดียวกัน มันเป็นอย่างนั้น แกก็ชอบ แกก็ตั้งท่าว่าเมื่อไหร่หนอจะสึก บางทียังไม่ทันจะบวช ก็กำหนดเวลาไว้ทันทีว่าอีกเท่านั้น วันนี้จะสึก นี่บวชอย่างนี้เขาเรียกว่าบวชตามประเพณี มันขาดทุน ไม่ได้มานั่งสอนใครในเรื่องนี้ เดี๋ยวจะหาว่าเสือก เอาอย่างนี้ดีกว่า เป็นอันว่าพระก็ไปหมด เณรก็ไปหมด เหลือเด็กอยู่2คน ชื่อเด็กชายชูคนหนึ่ง กับเด็กชายอะไรจำไม่ได้ เพราะมันนานแล้ว ที่ไปที่นั่นก็มีนักเทศน์2องค์ รู้สึกว่าจะเฝือๆไปแล้ว จำไม่ได้ เพราะมัน30กว่าปี คืนนั้นเดือนหงายจัด ไปนั่งคุยกันอยู่หน้ากุฏิ พอเห็นมันดึกแล้ว จะเข้าข้างใน ใกล้ๆจะ24นาฬิกา แล้วเข้ามานั่งในกุฏิ ไอ้แถวนั้นขโมยมันเยอะเหมือนกัน แต่ตอนนั้นไม่ทราบ เพราะอาตมากับเพื่อนเป็นคนใหม่ไปอยู่ที่นั่น ขโมยขโจรจะมากจะมาย ก็ไม่รู้ ปรากฏว่าที่หน้ากุฏิเสียงคนเดินชัด ลากไม้ไปด้วย เหมือนกับลากไม้หรือไม้ตะพดไปด้วย แกลกแกลก เดินตึงๆ เดินหนักๆ นึกแปลกใจ เอ๊ะ ถ้าพระแกมา แกก็ต้องเข้ากุฏิ ตานี่ไอ้ช่องเล็กๆมันมีอยู่ มองไปตามฝา ได้ยินเสียงคนเดินไปมา หัวกุฏิ ท้ายกุฏิ แต่มองไม่เห็นตัวคน อันนี้สิ มันต้องคิด มันเกิดไม่เห็นคนเสียแล้วนี่ ทำยังไง หนักๆเข้า บอกกับเพื่อนว่า เอางี้ดีกว่า ประเดี๋ยวเสียงก็เงียบหายไป บอกว่าจับให้ได้ว่าใครเป็นคนมาเดิน ถอดกลอนประตูไว้ มายืนจุกที่ประตู ประเดี๋ยวเดินอีกแล้ว เดินไป เดินมา เดินมา เดินไป พวกเราก็เปิดประตูผาง โดดออกมา อยากจะรู้ใครเป็นคนเดิน ไม่ใช่ว่าจะไปตีเขาหรอก อยากจะรู้ เดือนหงายจัด มีความสว่างมาก เพราะใกล้จะกลางเดือน ปรากฏว่าออกมาแล้วไม่มีใครเลย ก็เลยมานั่งคุยกันข้างนอก ประเดี๋ยวโน่นได้ยินเสียงเดินที่ศาลา ซึ่งศาลาอยู่ใกล้มาก เดินไปเดินมา ทำเสียงเหมือนของหนัก ลอเดืองตึ้งถนัด ก็เลยเดินไปดูที่ศาลาอีก ก็ไม่มี ปรากฏว่าไม่มี ก็กลับมานอน พอกลับมานอนประเดี๋ยว ก็มีเสียงเคาะประตู เฮ้ยเฮ้ย อย่านอนสิวะ มาอาศัยวัดอยู่ล่ะ ก็อย่านอนสิวะ เลยร้องถามไปว่า ใคร เสียงผีบอก กู เขาเรียกว่าหลวงตาพวง กูเป็นคนสร้างวัดนี้ ไอ้วัดนี้น่ะ เดิมมันร้าง ไม่ใช่จะร้าง มันร้างแล้ว ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย มีเจดีย์เก่าๆ เหลืออยู่นิดเดียวเท่านั้น คราวนี้ชาวบ้านเขารักษาไว้เป็นของวัด ไม่มีใครกล้ามารุกรานวัด เป็นอันว่าคนที่นั่นเขามีจิตเป็นกุศลดี หลวงพ่อพวงท่านมาจากไหน ไม่ทราบ เป็นพระที่มีความรู้ดีมาก ท่านมา เขานิมนต์ท่านพักอยู่ที่นี่ เห็นจะมาจากธุดงค์ แบบนี้คงมาจากธุดงค์ เขานิมนต์ให้มาปักกลดที่นี่ แล้วบอกถวายที่ ขอให้หลวงพ่ออยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็สร้างกระท่อมให้ ก็บังเอิญหลวงพ่อพวง เป็นพระที่มีความรู้ในการก่อสร้างอย่างดีเลิศ แถมเป็นช่างเสียด้วย ไม้ในสมัยนั้นก็หาง่าย ค่าภาคหลวงก็ง่าย ขออนุญาตก็ง่าย ไม่จุ๋งจิ๋งเหมือนสมัยนี้ เป็นแต่เพียงว่าขออนุญาตบอกตำรวจ บอกอำเภอเสียหน่อย เดี๋ยวก็ใช้ได้กันหมด ไม้ก็หาไม่ยากนัก เพียงแต่เดินไปด้านตะวันตกของฝั่งวัดเพียง2 กิโล ดูเหมือนว่าใครเอาเสาไปปักไว้กลางทุ่ง มันมีใบอยู่แค่ยอด ขาวสลางไปหมด เอาเท่าไหร่ก็เอาได้ ท่านจึงมาจัดการสร้างวัดวาที่นี่ให้มีความเจริญ มีกุฏิถึง9หลัง มีศาลาการประเรียน มีหอสวดมนต์ และมีพระอุโบสถ จัดลานวัดไว้สวยสดงดงาม ปลูกมะม่วงมันไว้มาก มะม่วงมันมันมีเยอะ ทีนี้ก็เลยถามว่า ใคร บอกกูชื่อพวง ถามว่าเรียกทำไม ตอบ เอ็งอย่ามานอนสิ ขโมยมันจะเข้าวัดว่ะ บอกว่า เข้าวัดก็ไล่มันไปสิ ตอบว่า กูเป็นผีนี่ มันมองไม่เห็นตัว มึงออกมาสิ มานั่งคุยข้างนอก มันได้ยินเสียงคนคุย มันก็ไม่กล้าลักของ ถามว่ามันจะลักอะไร ตอบว่ามันจะลักของที่หอสวดมนต์ มันรู้ว่าพระไปเที่ยวหมด ถามว่าขโมยมันรู้ได้ยังไงว่าพระไปเที่ยวหมด ท่านก็เลยบอกว่าขโมยมันไปที่งานโน่น มันไปเจอพระ ทั้งสามเณร ทั้งลูกวัด อยู่ที่โน่นหมด ไม่มีใครเหลือเลย แต่นี่มันมาหมกอยู่ใกล้ๆนี่แล้ว ออกมาข้างนอกสิ เลยบอกว่าออกไปนั่งน่ะนั่งได้ เกรงมันจะยิงกระบาลเอาน่ะสิ บอกว่าไม่ยิงหรอก ไม่เป็นไร กูอยู่ที่นี่แล้ว ไม่เป็นไร มึงมานั่งขวางคอมันหน่อยเดียวเท่านั้น นอกนั้นกูจัดการเอง นี่เป็นเรื่องของท่าน ก็เลยบอกไปนั่งด้วยกันทั้งหมด พระสองเด็กสองนั่งคุยกันตามอัธยาศัย วันรุ่งขึ้นจึงไปเทศน์ ทีนี้เรื่องของหลวงพ่อพวงนี่ นอกจากท่านจะเป็นนักก่อสร้างแล้ว ก็มีความรู้พิเศษ ในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ หลวงพ่อท้วมวัดชายนา หลวงพ่อท้วมองค์นี้ก็มีบารมีแก่กล้า มากคนทำบุญไม่อั้น แต่ว่าท่านก็สร้างไม่อั้นเหมือนกัน ทีนี้ท่านจะสร้างศาลาหลังใหญ่ ใหญ่เป็นกรณีพิเศษ เรียกว่าใหญ่กว่าศาลาทั้งหมดในจังหวัดสุพรรณบุรี แต่ว่าตอนนี้ไม่ใหญ่ที่สุดแล้ว เพราะว่าหลวงพ่อปานสร้างไว้ใหญ่ๆหลายหลัง ทีนี้ในขณะนั้นที่ท่านสร้าง ท่านก็ไม่ได้ทำพิธีกรรมต่างๆ เพราะท่านถือว่าท่านเป็นพระนี่ หลวงพ่อท้วมจะทำอะไรก็ทำได้ เข้าใจว่าเวลานั้นคงจะหนุ่มๆ คงยังไม่ถือสาอะไรนัก คงจะรู้อะไรน้อยไปหน่อย นั่นเรื่องของพระก็เป็นธรรมดาของคน พอบวชเข้ามาใหม่ๆ ความเป็นคนยังติดอยู่มาก ก็เลยคลายจากความเชื่อถือสิ่งต่างๆ หาว่าเรื่องราวต่างๆ ที่เขาบอกกันมานี้ มันไม่เป็นความจริง ท่านก็ตั้งศาลาขึ้นมา ใส่ชื่อ ใส่จันทร์ท่านหมดเรียบร้อย ปรากฏว่าพอเสร็จเรียบร้อยวันนั้น วันรุ่งขึ้นจะมุงตีระแนงเสร็จ วันนั้นพายุใหญ่มา ชาวบ้านที่เดินผ่านไปหน้าวัด เขามีถนนผ่านไปหน้าวัดจากจังหวัดสุพรรณบุรี ไปถึงโพพยา เวลานั้นโพพยาคือประตูน้ำโพพยา วัดหลวงพ่อท้วม อยู่ติดกับถนน คนที่เดินไปเห็นว่าคนบนศาลาเต็มไปหมด ไม่รู้ขึ้นไปทำไม เวลาลมแรงๆ ไอ้ลมนั่นมันก็แรงเฉพาะแต่ที่วัด ที่อื่นก็มีลม แต่มันไม่แรงมาก ชาวบ้านเล่าให้ฟัง ในสมัยนั้นมีคนหนึ่งอายุ 80 ปีเศษ แกบอกว่า แกเห็นกับตาของแกเอง แกเองเป็นคนเดินผ่านมากับพวกสัก10 คน ไปซื้อกับข้าวกับปลา มาไว้สำหรับฤดูทำนา วันนั้นเป็นวันพระ ไปจ่ายกับข้าวมา วันพระเขาไม่ทำนา เห็นคนข้างบนเต็มไปหมด พอเดินคล้อยหลังมาหน่อยเดียว เห็นศาลาล้มคลื่น ล้มดังสนั่น พอล้มลงมาแล้ว แกก็ตกใจว่าศาลาล้มลงมา คนไม่หล่นลงมาตายหมดหรือ มองดูอีกที ปรากฏว่าคนไม่มีสักคน นี่หากว่ามีคนจริงๆ มันก็จะพ้นสายตาไปไม่ได้ เพราะเป็นเวลากลางวัน ประมาณสัก4 โมงเย็นเท่านั้น แกบอกว่าหลังจากนั้นหลวงพ่อท้วมท่านก็เสียใจ เสียใจตอนไหน เสียใจตอนที่เงินของชาวบ้านที่เขาให้มานี่น่ะ กว่าเขาจะให้มาแต่ละบาท แต่ละสตางค์ก็สูญเสียไปเปล่า ที่จริงความเสียหายก็ไม่ได้เสียหายหมด อย่างจันทัน อย่างระแนงนี่ ระแนงเสียหายมาก จันทันบางตัวก็หัก ปากไม้บางอันก็ฉีก แต่ความจริงยังดีๆอยู่ก็ถึง 60% ทีนี้ของที่มันเสียหายไปก็ 1. ค่าวัตถุ 2. เวลา 3. ค่าแรง มันก็ไม่น้อยเหมือนกัน ในเมื่อมันเสียไปอย่างนั้น ท่านก็ไม่สบายใจ นอนคลุมหัวคลุมเท้าไป3 วัน 3 คืน ไม่กินข้าว คงจะนึกว่าเรามันเลวเกินไปแล้ว ปล่อยให้ตายเสียดีกว่า เมื่อหลวงพ่อท้วมไม่ฉันอาหาร เขาก็มาตามหลวงพ่อพวงวัดลาวทอง นี่ท่านผู้เฒ่าเล่าให้ฟัง หลวงพ่อพวงได้ยินข่าวว่าศาลาพังเพราะลมพัด ตามปกติศาลามันพังเพราะลมพัดไม่ได้ เสามันก็โต ลงเสามันก็ลึก คนโบราณเขาทำอะไรไม่ประมาท หลวงพ่อก็เดาเลยว่า ไอ้ จุดจุดจุด แน่ ทำอะไรไม่ดูเจ้าที่เจ้าทางเขาบ้าง มันทำแล้วไม่บอกเขา มันก็เป็นแบบนี้ เขาก็เลยนิมนต์บอกว่า ถ้าหลวงพ่อไม่ไปแล้วก็ หลวงพ่อท้วมคงจะนอนยันตายแน่ ไม่ฉันข้าวมา3 วันแล้ว หลวงพ่อพวงก็ไป เมื่อไปถึงก็เปิดประตูดูหน้า บอกว่านี่นอนทำไมล่ะ เป็นหนี้สินเขา จะนอนตายแบบนี้ ตายแล้วมันก็ลงนรก ลุกขึ้น ความดีก็ทำไว้มาก ที่มาเป็นอย่างนี้ ไม่มีใครเขามาช่วยเราได้ แต่ว่าเรานี่มันเลวอยู่อย่างหนึ่งนา ที่ไม่เชื่อผี ไม่เชื่อเทวดาเสียบ้าง นี่มันไม่ดี หลวงพ่อท้วมก็ยอมรับฟังด้วยดี ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าท่านเชื่อมั่นในหลวงพ่อพวง หลวงพ่อพวงบอกว่า เอาอย่างนี้ ตั้งใหม่ ตั้งมันตรงนี้แหละ แต่ว่าต้องไปหาเครื่องบวงสรวงมา หาเครื่องสังเวยมา ฉันจะจัดการให้ หลวงพ่อท้วมท่านก็ว่าง่ายแสนง่าย จัดให้ทุกอย่าง หลวงพ่อพวงท่านก็ทำให้ เป็นอันว่าศาลาหลังนี้ก็เสร็จไม่ยาก หลวงพ่อท้วมก็ถามว่า ไอ้เงินทองที่เขาให้มาน่ะ มันก็ใกล้จะหมดลงแล้ว มันควรที่จะซื้อของต่อไปได้ แต่มันสูญเสียอย่างนี้ จะทำอย่างไร ชาวบ้านเขาก็จะไม่เชื่อถือ หลวงพ่อพวงก็บอกว่า ทำไปเถอะ ถ้าเราบวงสรวงแบบนี้แล้วน่ะ เงินมันจะไหลมาเทมา และวิธีการแบบนี้ท่านก็ควรจะจำไว้ด้วย เพราะนักก่อสร้างจำจะต้องทำ เพราะดีไม่ดีท่านไปสร้างค่อมที่เขาอยู่ อย่างที่ที่ท่านทำศาลานี้ มันค่อมขุมทรัพย์เขา มันต้องบอกเขาเสียก่อน นี่เขาหาว่าดูถูกดูหมิ่น นี่ไม่ใช่ผี เป็นเทวดา หลวงพ่อท้วมก็ยอมเชื่อ เมื่อท่านทำพิธีเสร็จเรียบร้อย คนกลับเห็นใจ หลวงพ่อท้วมท่านเสียใจใกล้จะตาย มึงก็เอาเงินมาช่วย กูก็เอาเงินมาช่วย เกรงว่าหลวงพ่อจะตาย เป็นอันว่าได้เงินสร้างศาลา สร้างศาลาเสร็จแล้ว ยังมีเงินสร้างหอสวดมนต์ได้อีกหนึ่งหลัง แล้วแรงงานต่างๆ ที่นี่ไม่ต้องจ่ายแล้ว ชาวบ้านช่วย ดีขึ้นมาทุกอย่าง มันก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ นี่เล่ามาให้ฟังอย่างนั้น ว่าเป็นเหมือนกัน เรื่องของใครก็เรื่องของใคร จะไปยุ่งเรื่องของใคร มันก็ไม่สมควร ทีนี้ก็เลยขอเล่าประวัติหลวงพ่อท้วมต่อไป แต่ประวัติจริงๆ อาตมาไม่รู้หรอก รู้เฉพาะจุดหนึ่ง เอาจุดเดียวเท่านั้น มันมีเส้นทางอยู่เส้นหนึ่ง เขาจะตัดออกไป ไปหาหมู่บ้านอะไรจำชื่อไม่ได้ มันไปประเดี๋ยวเดียว เลยจากวัดหลวงพ่อท้วมไปสักกิโลเศษๆ หมู่บ้านนั้นเป็นหมู่บ้านใหญ่ การสัญจรไปมาในฤดูทำนา มันก็ลำบากมาก ทางราชการก็อยากจะช่วยเหลือ แต่ว่าไอ้เงินที่จะซื้อที่ดินมันก็ไม่มี จะไปขอซื้ออสังหาริมทรัพย์ก็ไม่สมควร เพราะว่าไม่มีเทศบาลเหมือนสมัยนี้ แล้วก็ไอ้เรื่องกระจุกกระจิก การเวนคืนอสังหาริมทรัพย์ มันก็ไม่ค่อยจะมี ถ้าหากว่าจะทำอย่างนั้น ขอให้รัฐบาลในสมัยนั้นเป็นประชาธิปไตย จะขอให้ท่านออกพระราชบัญญัติเวนคืนอสังหาริมทรัพย์ ก็ไม่สมควร คนสมัยนั้นเขาใช้ดุลพินิจกันมาก ไม่ใช่อึกอักอะไรก็เอา ก่อนที่จะทำอะไรลงไป ต้องอาศัยกำลังใจชาวบ้านชาวเมืองเขาด้วย เพราะว่าชาวบ้านชาวเมืองทั้งหมด เขาเกิดไม่ไว้ใจรัฐบาลขึ้นมา รัฐบาลก็สู้ไม่ได้ จะบอกว่ามีกองทหาร ก็อย่าลืมว่า คำว่าชาวบ้านชาวเมืองทั้งหมดน่ะ ทหารมันก็ชาวบ้านชาวเมืองทั้งนั้น ถ้าเกิดเขาไม่ไว้วางใจขึ้นมา จะอยู่ได้ยังไง ก็ต้องเอาชาวบ้านเหมือนกัน ไม่ใช่ทำให้ชาวบ้านเกลียดน้ำหน้า ก็มีพวกดาวไถเตารีดพวกนี้แหละ สร้างให้ชาวบ้านเกลียดน้ำหน้าไปมากแล้ว บางทีมีโจรน้อย ก็สร้างโจรให้มันมากขึ้น มันก็ไม่ถูก ข้าราชการสมัยนั้นเขาดี เขาเข้าไปหาเจ้าของที่บอกว่าจะตัดถนนจากตรงนี้เข้าไปหมู่บ้านตรงโน้น โดยพวกท่านจะได้ไม่ต้องเสียค่าแรงงาน จะไม่เรี่ยรายค่าแรงงานเลย ทางราชการถ้ามีเงินก็จะเอาเงินมาช่วยจ้างบ้าง ไม่งั้นจะเอานักโทษมาช่วยทำ ทีนี้เจ้าของนาบางรายก็ขอเอาเนื้อที่ไม่มาก เอาแค่กว้าง4 วาเท่านั้น เป็นทางเดิน ให้เป็นทางเดินทำถนนต่ำๆ พอที่น้ำจะไม่ท่วม แล้วเกวียนก็เดินไป 4 วานี้เกวียนหลีกกันได้สบาย เป็นทางหลวงมาตรฐานสมัยนั้น ทางเดินเท้า ทางหลวงเกวียนไม่ใช่ทางรถ ทีนี้ก็มีหลายเจ้าด้วยกัน เขากลัวเสียพื้นที่นาของเขา เขาไม่ยอมให้ เมื่อต้องเว้นที่รายสองรายอย่างนี้ ทางราชการก็ไม่ทำแล้ว เพราะมันเป็นถนนไม่ได้ มันต้องเชื่อมกัน ไม่สร้างตรงนี้แล้ว ก็ขาดตรงโน้น เมื่อทางราชการหมดท่า ขากลับเขาก็แวะนมัสการหลวงพ่อท้วม แต่ความจริงเขาไม่ได้ตั้งใจจะมารบกวนหลวงพ่อท้วม เพราะว่าท่านเป็นพระที่ควรแก่การเคารพ สมัยนั้นคนเคารพนับถือท่านมาก หลวงพ่อท้วมจึงได้ถามว่าไปไหนมาล่ะ พวกนายอำเภอกับปลัด และมีเจ้าหน้าที่อะไรบ้างก็ไม่ทราบ ก็เล่าความเป็นจริงให้ฟัง ว่าไปติดต่อกับประชาชนเจ้าของนา จะขอเนื้อที่ทำถนนตรงโน้น หลายรายให้ มีส่วนน้อยไม่ให้ ทางก็เลยทำไม่ได้ ท่านเลยถามว่า ทำทางแล้ว คนเดินนี่จะเก็บสตางค์ไหม ข้าราชการผู้นั้นก็ตอบว่า ไม่ได้เก็บหรอกครับ คนหมู่นู้นจะเข้ามาในเมือง มันก็ลำบาก มันไกลไป แกต้องเดินอ้อมหัวคันนา ลำบากมาก ผมไปตรวจราชการเห็นว่ามีความลำบาก จึงอยากจะให้มาแบบสบายๆ แล้วถนนหนทางมันจะดีขึ้น เจ้าของนาก็สบาย จะขนข้าวขนปลา ขนจากบ้านขึ้นถนน มันก็สะดวกด้วยกันทุกอย่าง หลวงพ่อท้วมก็บอกว่า เขาไม่ให้ก็ปล่อยไว้ ไว้วันหลังฉันจะลองไปถามเขาดู ทางฝ่ายคณะท่านนายอำเภอกับลูกน้องก็เดินทางกลับ พอวันรุ่งขึ้น หลวงพ่อท้วมท่านก็นั่งตรงต้นมะม่วง เพราะจุดเริ่มต้นที่เขาจะทำทางมันเป็นต้นมะม่วงพอดี มีต้นมะม่วงอยู่ข้างถนน ถนนรถวิ่ง ไม่ใช่ถนนทางเดิน เขาจะเริ่มต้นจุดตรงนั้น หลวงพ่อท้วมท่านก็ไปนั่งอยู่องค์เดียว ในเมื่อคนที่มีความเคารพท่านมาก เห็นท่านไปนั่งตรงนั้น ก็ไปหาท่าน มึงก็มา กูก็มา ใครได้ข่าวก็มาหาหลวงพ่อท้วม มาคุยกับท่าน เมื่อคนมามากเต็มทีแล้ว ท่านก็บอกประสงค์ บอกว่าที่มานั่งตรงนี้ไม่ใช่เพื่อประสงค์อะไรหรอก ไม่ใช่มานั่งเล่นลมเย็นๆ ใต้ต้นมะม่วง เพราะฉันมีเรื่องต้องทำ เขาถามว่าทำอะไร ท่านก็บอกว่า ไอ้หมู่บ้านโน้นน่ะ เวลามันจะมาตลาดก็ดี เวลาจะมาทำบุญที่วัดฉันก็ดี คือชาวบ้านแถวนั้น มาทำบุญที่วัดหลวงพ่อท้วม เพราะวัดมันอยู่ห่างๆกัน เขาอยู่ใกล้วัดหลวงพ่อท้วม แต่ว่าต้องเดินทางตั้ง2 กิโล แต่เดินทางอ้อมไป อ้อมมา มันก็จะแย่เหมือนกัน ฉันอยากจะทำทางตรงโน้น แต่ไม่รู้ว่าที่นาตรงโน้นมันเป็นของใครบ้าง ฉันอยากจะขอซื้อที่กว้างสัก4 วา ตลอดจนยันหมู่บ้านโน้น มันเป็นที่ของใครบ้างนะ จะคิดฉันเท่าไหร่ก็เอา ฉันตกลง เพราะอยากให้คนพวกนั้นไปตลาดมาตลาดสบาย เขาอยากจะทำบุญที่วัดฉันก็สบาย เป็นอันว่าบรรดาคนที่ไปประชุมกันที่นั่นเป็นเจ้าของที่ดิน เจ้าของที่ดินเดินไปครบ แล้วก็คนอื่นด้วย ทุกคนออกปากถวาย ถ้าหากหลวงพ่อต้องการก็ไม่ต้องซื้อหรอกครับ ไม่ต้องซื้อหรอกเจ้าค่ะ ผมถวาย ฉันถวาย หลวงพ่อจะเอาตรงไหนครับ หลวงพ่อบอกว่าเอาจุดนี้แหละ ตัดตรงมุมโน้นไปเลย เป็นอันว่าชาวบ้านพวกนั้นเองก็ลุกขึ้น เอาเชือกขึงให้ตรงจุดหมายปลายทาง ตอกหลักไว้เป็นระยะ เป็นเส้นกึ่งกลาง แล้วเวลาที่ทำถนนก็วัดกว้างออกไปข้างละ2 วา เป็น4 วาพอดี เขาก็เลยถามหลวงพ่อท้วมว่าจะทำเมื่อไหร่ หลวงพ่อบอกว่า ไอ้จะทำไวๆก็เกรงใจพวกแกน่ะ พวกแกนี่ก็เลิกทำการเกี่ยวข้าว เกี่ยวปลาใหม่ๆ จะได้พักผ่อนหย่อนใจไปเที่ยวเตร่กันบ้าง ความจริงน่ะ ฉันอยากจะลงมือทำเสียพรุ่งนี้เลยด้วยซ้ำ เอาอย่างนี้ เอาตรงจุดนี้พอดีแล้วนะ แล้วกว้างออกไป2 วา ตานี่ไอ้ที่ดินที่จะขึ้นมาบนถนนนี่น่ะ เราจะหาได้ที่ไหน พวกเจ้าของนาบอกเอาไว้เลย ปลวกทุกปลวกผมให้หมด ถ้าไม่พอก็หน้าดินนี่ ผมให้แค่ชั่ว1 จอบ คือฟันเข้าไปจม1 เส้นจอบใช้ได้ ท่านก็ถามว่า แล้วพวกเราใครจะว่างบ้างไหม เขาก็บอกว่าเขาว่างทุกคน เขาถามว่าจะลงมือเมื่อไหร่ บอกว่าตามใจ ฉันอยากจะให้มันเสร็จเร็วๆด้วยซ้ำ เกรงใจพวกเธอ ชาวบ้านก็บอกว่า ถ้าอย่างนั้นวันพรุ่งนี้ผมจะลงมือกันเลยครับ เป็นอันว่าถนนสายนั้นเสร็จ ไม่ใช่ทางราชการทำ เป็นถนนของหลวงพ่อท้วมไป แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายว่าไม่มีใครเขาเขียนชื่อหลวงพ่อท้วมไว้ สำหรับเรื่องราวของหลวงพ่อพวงกับหลวงพ่อท้วมที่เล่าให้ฟัง เวลานี้จะขอจบ แต่ก่อนที่จะจบก็ขอปรารภว่าหลวงพ่อพวงน่ะท่านตายไปแล้ว ทำไมจึงได้มีความห่วงใยในทรัพย์สิน เพราะทรัพย์สินทั้งหลายมันไม่ใช่ของท่าน มันเป็นของสงฆ์ แต่ท่านตายไปแล้วก็เป็นเทวดา อันนี้ก็ต้องขอตอบว่า ขึ้นชื่อว่าเทวดา ท่านผู้ฟัง เทวดาจะเป็นได้ก็เพราะอาศัยความดีในพระพุทธศาสนา มีการให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ทรงพรหมวิหารสี่ และอคติสี่ มีความสามัคคี ต้องการความเป็นไทย คือมีจิตใจเป็นอิสระ ไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลส ไม่ยอมให้อำนาจของกิเลสตัณหา อุปทาน และอกุศลกรรม มาอยู่ใต้จิตสำนึก มาอยู่ใต้อำนาจจิต จิตใจของท่านจึงเป็นไทย คำว่าใจไทยของท่านจึงไม่ใช่ทาส เช่นเดียวกับคำว่าไทยในเวลานี้ เราทรงความเป็นไทยไม่ใช่ทาส ก็เพราะอาศัยความสามัคคี ไม่ยอมให้ความเลวเข้ามาท่วมทับหัวใจ คราวนี้สำหรับหลวงพ่อพวงก็เหมือนกัน ที่ท่านตายเป็นเทวดาได้ ก็เพราะอาศัยใจของท่านเป็นไทย ไม่ตกเป็นทาสของตัณหา อุปทาน และอกุศลกรรม ในเมื่อขโมยจะมาลักของของสงฆ์ไป ซึ่งของเหล่านี้ได้มาด้วยศรัทธาของบรรดาท่านพุทธบริษัท ท่านเป็นผู้เก็บรักษาของสงฆ์จึงได้เป็นเทวดาได้ ท่านสร้างของสงฆ์ขึ้นมาแล้ว เก็บรักษาของสงฆ์ได้ดี จึงเป็นเทวดาได้ ในเมื่อของสงฆ์จะสูญไป จึงได้แสดงอำนาจของเทวดาให้ปรากฏ ให้อาตมาทั้งสอง พร้อมเด็กด้วยไปนั่งเฝ้าข้าวของ คือว่าคนตื่นเท่านั้น ขโมยก็ไม่กล้า เพราะขโมยไม่ได้ปล้น ต้องการมาแย่ง คราวนี้ในเมื่อท่านยังอยู่ ท่านรู้ได้อย่างไร เรื่องผี เรื่องเทวดา เรื่องนี้ก็ขอไม่ตอบดีกว่า บรรดาท่านผู้ฟัง เพราะหนังสือเล่มนี้ บอกมามากแล้วว่าการรู้ผี รู้เทวดา เป็นยังไง หากอยากจะถามว่าหลวงพ่อท้วมมีบุญบารมีอะไรเข้าไว้ ทำไมจึงมีบารมีแก่กล้า แบบนั้นก็ต้องขอบอกว่าบารมีของหลวงพ่อท้วมนั้น นอกจากจะมีศีล สมาธิ ปัญญา บริสุทธิ์ผ่องใสแล้ว ท่านก็เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระประทีปแก้ว คือมีพรหมวิหารสี่ครบถ้วน แล้วก็ไม่มีอคติ แปลว่า ลำเอียง คือไม่ลำเอียงเพราะความรัก ไม่ลำเอียงเพราะความโกรธ ไม่ลำเอียงเพราะความกลัว ไม่ลำเอียงเพราะความหลง สี่ประการนี้ท่านไม่ลำเอียง ท่านตรง ยืนจุดตรงโดยเฉพาะ ฉะนั้นจึงถือว่าท่านเป็นพระที่มีบารมีมาก เรื่องราวทั้งหลายเหล่านี้ เราก็กล่าวกันตอนท้ายนิดหนึ่งว่าเขาทำดี เพราะอาศัยอะไรเป็นปัจจัย จึงขอจบเรื่องนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดี พระวีระถาวโร วัดท่าซุง อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังเรื่องราวนะคะ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีค่ะ